คือถ้า worst case แบบที่ตลาดหุ้นลงแล้วก็ไม่ดีเลยจริงๆ คือเราต้องโดนอะไรที่ไม่แบบแบบที่จีนโดน อันนั้นคือ worst case คือหมายถึงว่า
อืม
สหรัฐเขาก็มีอ่ะ baseline tariff reciprocal tariff ให้กับคนอื่น แต่จีนเขาเขาเล่นงานหนักสุด คือถ้าไทยโดนอะไรแบบนั้นเนี่ยเซ็ตจะมีdownside ทันที ตลาดหุ้นไทย หรือว่าเศรษฐกิจจะมีdownside ทันที ซึ่งเราคิดว่า
ครับ
อาจจะยังไม่ใช่ การเจรจาอะไรต่างๆ เนี่ยมันมันก็แน่นอนมันใช้เวลาที่หนึ่งอันที่สองคือแต่ละคนก็จะมีปัญหาที่ตัวเองต้องเผชิญอยู่ อย่างที่เราพูดกันไปตอนต้นคลิปของทางทรัมป์เขาก็ต้องไปดูเรื่องศาลเขาซิว่ามันจะจบยังไงใช้อำนาจเกินขอบเขตหรือเปล่า เชื่อว่าท่านนายกเขาก็เห็นเห็นเรื่องนี้ดีฮะและเขาเชื่อว่าเรื่องนี้ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เป็นเป็น tactic ที่ทำชอบทำทรัมป์ก็จะโยนแรงๆไปก่อน ไทยก็เหมือนกัน ไทยก็บอกว่าฉันก็มีเรื่องที่ฉันต้องจัดการผมว่า move นี้ก็เป็น move ที่เสี่ยง แต่ไม่ใช่ move จริง ๆ ของของทั้งคู่ สุดท้ายก็ต้องคุยกันอยู่ดีครับ สุดท้ายผมคิดว่าประนีประนอมแต่จะลงมาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
เอาภาษีลงมากี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ต้องรอดูครับ